นี่เช็ด ทำความสะอาดห้องเครื่อง ครับ ให้ลูกค้าเช็ดครับห้องเครื่อง ล้างดูดฝุ่น ครับนี่ ภายในดูดฝุ่นดูยัง นี่เช็ดลงเงาลงแว็กให้ นะครับสะอาดสะอ้านให้ลูกค้าก่อนลูกค้ามารับ ครับผม โดยน้องวาคนสวย ครับด้านหลังก็ดูดฝุ่นให้ ส่ง ค้าล้าง ครับข้างหลังก็ดูดฝุ่นให้นะครับ นี่ดูดฝุ่นให้ลูกค้านะครับผม ทำความสะอาดให้ข้างประตู เช็ดเบาะให้ลูกค้านะครับผม
ได้4-5
ครับ ตรงประตู ด้านท้าย ดูนะครับเช็ดให้ลูกค้านะครับผม ทำความสะอาดให้จบหลังคา เรียบร้อย ว่าเข้าไปดูตัวเองไหมเนี่ย ฮะเข้าไปใน YouTube ยัง ฮะ
ดูอยู่
ดูอยู่ใช่ไหม กดไลค์ให้นี่กดไลค์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนี่ กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วย แชร์ไปให้
โอ้ยังเรียกไม่ได้กด
เฮ้ย กดให้เพื่อนดูด้วยเพื่อนดูต่อ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องMANA channel นะครับนี่เช็ด ความสะอาดให้ลูกค้านะครับ เงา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  ยัง มือบักเรียว่า พ่นสีขาวพัน เดี๋ยวเขาเหยี่ยวกาบก่อนวะ
ข้างหลังบ่
เอาตะกาบก่อนข้างหลังก่อน
ก่อน พอไปที่เล็กที่ละหน่อย
นะ
เดี๋ยวผมดูให้
ว่าเขา ลืมไปยังเออเศร้าก็ได้
ต่อแล้วไม่พัด
ได้เลย
หมดแล้วครับผมขอ ตาแดงก็เดียวไปเนี่ย
เดี๋ยวเขา ซื้อแนวมาก่อย
ที่ผมเนาะ
โอ้มันแซ่บมากเลย
แซ่บแซ่บ
อุ้ยตอนที่โตมากินนี่มันใช้เพียเว้ยเออใช้เพียโอ้เข้ากันเลยวันนี้
เข้ากันน้ำร้อน
พวกนี้หนุ่ยไปซดดีกว่านี้
โซ่แนะนำออกมาจาก
บ่
น้ำโซ่กินกันได้โอ้
เอามันกินน้ำกันบ่
เอาเรากินอยู่นี่
โอ้เดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาให้บอกเขาไว้ ข้าวเหนียวมันต้องไปซื้อมาไว้แล้วข้าวเหนียวไม่ได้ซื้อข้าวเหนียวมาหลายเนาะได้บ่รู้ เดี๋ยวนะมื้ออื่น จัดสักชุดหนึ่ง แต่ว่าได้หลายเลยครึ่งโลเนาะ
เนี่ยหลายดิ
โอ้ขนาดสามคนบ่ได้แบ่งไปนะ
บอก
เนี่ยไอ้หนุ่ยกับตักไป ไปกินกับประกอบอีก
หลายแล้ว
กรอบประกรอบ อันนี้แล้วไปนี่แล้วหรอวะ หรือถ้าเขามารับมั้งเห็นปะ เสร็จแล้วคันนี้ ครับพร้อม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ งาน แอม ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ